สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะ
Chegou a hora,
ครับ
solta o som.
ก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับและก็จะมีในส่วนของโค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับผมจำนวน หมื่น เพชรนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะฮะถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อน อื่นเลย
Chegou a hora,
กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์เลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก็เราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร
solta o som.
หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนั่นเองนะครับผมเป็นในส่วนของตัวนี้เลยนะครับก็เป็นชุดพิเศษของอาโลกนั่นเองนะครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับพี่จะแจกจำนวนสิบรางวัลนะครับผมก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรนะฮะจำนวนหนึ่งกระบอกนะฮะสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะไม่เป็นบอกใหม่เนาะแล้วแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ พี่จะมีการจะส่งของขวัญนะฮะให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะฮะพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะไม่เป็นแบบเป็นชื่อครับหรือว่าเป็นในส่วนของชุดก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของท่าทางนะฮะได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ เฟสบุ๊ค แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับโอเคนะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะฮะว่าในส่วนของวันนี้นะฮะมีโค้ดอะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกเริ่มที่สองของ skin ปืน skin ปืนเป็นในส่วนของ เอ เค Dragon นั่นเองนะครับนี่นะเป็น เอ เค The Flaming Dragon บวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนะฮะสำหรับกระบอกนี้นะครับนี่เลยนะฮะก็มีส่วนของสกาไททันนะครับผมเป็นในส่วนของ Arctic Titan เนาะอันนี้เป็นโค้ดกล่องเอาไปส่งมาเองเลยนะครับก็เป็นบวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลบ magazine หนึ่งนะฮะนี่เลยนะฮะก็เป็นกระบอกนี้นะครับแล้วก็มีสอง เอ็ม โฟร์ Griffin นั่นเองนะครับเป็น เอ็ม ซี หนึ่งนะฮะก็ Griffin Fury นะครับเป็นบวกอัตราการยิงสองระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็ลบความเร็ว reload หนึ่งนะครับนี่เลยนะฮะก็เป็น skin ปืนที่ rare อยู่เอาเรื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีในสองท่าทางครับผมท่าทางครับอย่างที่บอกเลยท่าทางก็เป็นในสองท่าทางอันนี้เลยครับงุ่มง่ามนะครับนี่นะเป็นท่าทางงุ่มง่ามแล้วก็จะมีในสองท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นสายๆนะครับนี่ยกคอนี้เลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางของเราแล้วก็มีสองที่เด็ดของเรา หนึ่งหมื่น เพชรครับสามารถเติมได้สิบคนคนละ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดแล้วก็เดี๋ยวก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะฮะพี่ขอพาอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกนะฮะที่อัปเดตเข้ามาเป็นในสองอ่าล่าท้าฝันนี่เลยนะฮะ อันนี้ก็พี่เล่นไปแล้วนะฮะจากคลิปที่แล้วนี่ก็สามารถไปดูได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ สำหรับใครนะที่อยากซื้อของถูกๆให้แนะนำมาซื้อในนี้ได้เลยนะเพราะมันลดลดเยอะมากนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็จะมีสองเป็นรักเยอรยอนี่นะครับเป็น Wolf Tiger นั่นเองนะครับอ่าเป็นหมาป่ากับเสือเนาะนะครับสำหรับอันนี้เนาะ อันนี้พี่บอกเลยว่าชุดเสือเท่มากชุดผู้หญิงก็ มันน่ารักตรง อ่าเป็นที่ติดที่หน้ามัน <laughs> นะครับที่หน้ามันเฉยๆนะว่ามันคล้ายๆ Harley Quinn นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกสองอันออกก็แล้วกันนะพี่จะเอาอันนี้ กับไออันนี้ออกนะครับอ่ะยืนยันไปโอเคไป let's go เรียบร้อยนะครับก็เราหมุนกันเลยดีกว่านะครับเก้าเพชรครับผมนี่นะครั้งแรกจะเริ่มที่เก้าเพชรตลอดเลยเนาะสำหรับตรงนี้นะ อึ๊บโอ้ยได้กล่องอันนี้ก็ โอเคอยู่นะนี่นะเห็นไหมชุดเสือ เท่พี่บอกเลยนะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะฮะ อ่าชุดผู้หญิงไม่มีเหรอโอเคนะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวหมุนไปต่อนะสี่สิบเก้าเพชร ที่เพิ่มไปดิโอ้โห ไปเก้าสิบเก้าเพชรครับผมชุดนี้จะตกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรมั้ง เอ้ยโอ้โห โอเคมีแล้วไปหมุนต่อนะครับ ชุดนี้จะตกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแหละทุกคน อ่าโอเคแล้วก็เอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มั้งประมาณเฮ้ยได้ชุดเสือเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเวอร์จัดนะฮะแต่เท่เท่มากหน้าเสือนี่แบบผมบอกเลย เป็นอะไรที่เท่มาก ดูทุกคนดูนะฮะมันเท่จริงๆนะหน้ามันอะโอ้โหโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อนะอยากได้ก็ชุดผู้หญิงนะนี่เอาน่าจะเอาให้แฟนเล่นนะครับโอเคนะครับ โอ้โห ไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยไปคลิปนี้เราก็หมดกัน <laughs> อยู่ที่ห้าร้อยไม่ใช่ห้าร้อยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆแหละมันก็ หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆนะครับทุกคนอันนี้พี่บอกก่อนเลยว่า หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆนะครับเดี๋ยวก่อนเราจะไปสุ่มอันนี้กันเราขอสุ่มอันนี้กัน เออไป โอ้โห ที่เผลอไปเอ้ยได้ลูกแก้วหนึ่งลูกนะฮะ อ่าตอนนี้สี่สี่เจ็ด อ่ะสองร้อยเจ็ดสิบที่เผลอไป โอ้โห อีกรอบ ชิบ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 ที่เผลอไป ที่เผลอ มันเหลืออีกสี่วันอะ <laughs> โอเคช่างมันแล้วก็โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตรงนี้ต่อนะครับห้าอ่าห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะก็ไป โอ้โห เกลืออีกแล้วเกลืออีกแล้ว แต่ก็คุ้มนะพี่ว่าคุ้มนะสำหรับชุดนี้เนาะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดชุดเสือกันดีกว่านะครับนี่สำหรับชุดเสืออยู่ในนี้เลยนะครับโอ้โห มันเท่ตรงหน้ามันนี่แหละนะครับแต่ว่าหน้ามันพี่ไม่แน่ใจว่าเอาไปแบบ ใส่กับชุดอื่นๆมันจะเท่หรือเปล่าแบบแต่ว่ากางเกงมันมันไม่ค่อยเท่เพราะมันมีเข็มขัดขึ้นมานะแต่ชุดเสือแต่เท่จริงนะปึ๊บนี่นะกดใช้งานทันทีไปเลยนะครับนี่อ่ะโหหล่อเท่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอไปแต่งตัวให้ดูนิดนึงนะเออนะครับเพราะต้องอันเนี้ยมันต้องแต่งตัวนะครับถ้าคือถ้าเราไม่แต่งตัวเราจะไม่รู้ว่ามันเข้ากับชุดไหนบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่จะใส่ แบบอ่าชุดที่ว่ามันแรๆเลยดีกว่าก็แล้วกันนะครับเออนะครับไหนเอออยู่นี่มั้งเมื่อกี้ชุดชุดหลักที่พี่ใส่เอ้ยมันมันเห็น มันเห็นเสือ ไม่เห็นเป็นไอ้นี่เสือทุกคนเห็นไหมมันเห็นขอบขอบอยู่นะครับมันก็ยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะถ้ายังเห็นขอบขอบอยู่พี่น่าจะไม่ใช้นะฮะ แต่มันก็อืมก็พอไปวัดไปวาได้เนาะนะหัวมันนะก็ แต่ก็ไม่เท่อะทุกคนเออฮะมันมันมันไม่ได้นะมันบอกคือนะทุกคน <laughs> มันบอกคือนะฮะเออนะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะก็ใส่โชว์เท่ไปงั้นแหละนะครับเออใส่เท่ๆไว้เฉยๆนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับชุดเสือของเราในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนของโปรลีซีซั่นสามนะวันเสาร์นี้ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะพี่ไปงานด้วยนะครับก็ น้องๆจะได้เห็นหน้าพี่ในกล้องนะเออไปลุ้นเอานะครับโอเคเดี๋ยวก็กดรับนี่ไป อันนี้แจ็คเก็ตเขียวซ่อนเกาะนะครับเออนะครับ แต่ว่ามีขายมีขายนะไม่แลไม่แลนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีในสองเป็นกิจกรรมเนี่ยเอ้ยไหนเอ่ยนี่แหละเป็น Free Fire Collection นี่ก็อย่าลืมมาซื้อด้วยนะอันนี้ก็เป็นอันนี้มันไม่ได้แล้วจำหน่าย วันที่ตอนนี้คือมันซื้อไม่ได้แล้วฮะ นะครับตอนนี้คือหมดเวลากิจกรรมไปแล้วนะครับอ่านะครับก็อันนี้เสียใจคนที่ไม่ได้ซื้อด้วยเนาะนะครับโอเคนะครับประมาณนี้กันแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอซื้อรับสีขั้นสูงก็เปิดไปเลย เกลือนะยังไงมันก็เกลือเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับพวกสีขั้นสูงพวกนี้ของพี่เนี่ยนะครับแล้วก็นี้อ่าหมุนไปก่อนก็แล้วกัน ปึ๊บเพราะมันมันจะหมดไอ้นี่ไงมันจะหมดอ่า ช่างมันเถอะนะครับลืม <laughs> มันจะหมดอะไรก็ไม่รู้ดินะครับแล้วก็ของในนี้พี่ก็มีหมดแล้วไม่รู้จะสุ่มอะไรไปแล้วเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากละอ่ะเดี๋ยวสุ่มนี่ให้ดูสิบครั้ง ตืดตืดตืดกาตุ่มเป้โอเชโอเอชิกาโอ <laughs> โหไม่ได้นะครับผมนะได้เกลือได้เกลือได้เกลือแล้วอ่ะพี่หมุนอันนี้ให้ดูสิบครั้งก็แล้วกัน เกลือ ยังไงมันก็เกลืออยู่ดีทุกคนอ่ะเฮือ อ่ะเฮือโอ้โหมาโอเคนะพี่ได้สิ่งที่พี่ต้องการแล้วพี่อยากได้ใบเดียวนะเพราะสะสมให้ครบหกใบแล้วก็เอาไปแลกในส่วนของเอ่อพิมพ์เขียวซีซั่นหน้าอีกสองใบ <laughs> นะครับโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
Shigawa, Salt Song.
สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักโทนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักโทนนะครับผมจุ๊บๆเกลือจัดคลิปนี้บ๊ายบาย